วันที่ เป็นวันที่อะไรกัน
15 ครับ
15 ครับ
มายังมือแรกเลยอีโยมนะ พรุ่งนี้เป็นวันที่15นะคะ15 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ผ่านไป
แม่ มื้ออื่นเลขออกมื้ออื่นน่ะจำว่ามื้ออื่นเลขออกก็พอ
อยากที่เทียเสีย19เข้ามา
ใส่เสีย19มาพุ่นเด้
ใส่เสียเบอร์19ได้เยี่ยม
19กับ 79
ครับผม
19 79 197
ผู้ไอ้คนหนึ่งผู้ไอ้คนหนึ่งกันบ่
197ไอเส้น ไอไส้กรอกมาหนึ่ง
ไอ้ใส่กล้อง
ค่ะแม่ครูก็มาให้ทีมงานเฮา เอาดอกไม้ผลไม้นะคะมาคารวะ
ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆช่องก่อน
ค่ะ
ครับผม
เอาที่มาเบิ่งนี่ก็บอกขอบคุณหลายๆช่องก่อน
ขอบคุณหลายๆช่อง
ก่อนที่ดำเนินการหยังก็แล้วก็ขอบคุณที่เพิ่นเอื้อเฟื้อ มาถ่ายคลิปให้นะครับเพิ่นเป็นผู้มีพระคุณนะ
ว่าจะเป็นจังสัน FC บ่ได้เบิ่งแม่นบ่
แม่น
ครับ
ค่ะทางไกลทางไกลนะคะ ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคเสียเอกพารวยเขียนปากแก้แช่แล้วรวยพร้อมกับน้องไอซ์พารวยต่อจริงใจนะคะเรียกขอรออยู่ ค่ะเพิ่นกำลังติดตามอยู่นะคะค่ะมื้อนี้ กะตอนแรกพอไปพูดติดงานนะคะติดงานถึงเช้าถึงแรงมื้อวานวันที่14นะคะกลับมามันก็เมื่อยนะคะทีมงานเฮาก็เลยจัดเป็นยามมื้อแลงรำถวายคือเก่ามื้อก็รำถวายครูคือเก่านะคะวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567เลขที่แม่ครูหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก็คือ1917นะคะ1917 970นะคะ970ตอนเลขคำนวณแม่ครูผ่านมาตัวนี้บาท มา3กับมา8นะคะ
3กับ8
คำนวณมา3กับมา8มื้อวานนี่แปลกบ่ค่ะมื้อวานนี่ขึ้นไป นะคะขึ้นไปถึงเวทีกับบ่ฮู้จักคณะกรรมการเพิ่นเขียนชื่อไว้เพราะว่าทีวี32นิ้วผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีจังซี่นะ เพิ่นเขียนชื่อแม่ครูลงนะคะ
จะไปซื้อเจ้าของ
จับได้ชื่อเจ้าของเบอร์32นะคะเบอร์32ก็คือ ทีวีอย่าลืมนะคะ32บัดนี้พอแม่ครูคำนวณได้3 กับ 8จังซี่นะคะ
สวัสดีครับคุณมาริครับ
ครับผม
ค่ะอาจารย์สมคิดว่าจับปิงปองได้43บัดนี้นะคะ 43ของแม่ครูบัด520นะคะอันนี้ก็แต่โศกไผมันนะคะ
เออ ครับผม
แต่บุญไผมันแข่งกันบ่มีได้เพิ่นว่าบุญพามาวาสนาพามีเฮ็ดจังได๋ก็รวย
โชคมาโชคมาครับ
คันขาดสิถูกเฮ็ดจังได๋ก็เหมือน ค่ะจะได้การสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะคะมื้อนี้ทีมงานแม่เตียงแม่ฮวกมาดามฮวก ก็มาดามเตียงก็มาค่ะ <laughs> มาดามแดง
มาดามเปิ้ล
เรื่องหลายมาดามด้วยกันนะคะทีมงานเฮามาครบคือเก่า
มาดามกล้วย
นะคะ ใส่ละกล้วยมีบ่
ก๋วยเตี๋ยวไหม
โอ้ เราถามมาดับกล้วยอยู่เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่ กับแม่เลี้ยงนะคะ หลายผู้หลายคนมา ร่วมรำถวายกันมื้อนี้มีแจกปลาร้าเด้อ แจกแก้วบอง แก้วบอง
เอามาบ่ล่ะ
อย่าว่าเด้อเว้าอย่างดีเว้ามาแตงโม
เออมาอยู่
ก็บอกเด้อล่ะมาบ่มาก็ได้ ประกาศอย่างดี
โชคนำกันเด้อพี่น้อง
มีวานโปรยทานพร้อมแล้วค่ะ
ขอเอาโชคเอาชัย
อาจจะไหนกะ
ต้อนรับโชคใหญ่มื้ออื่นครับวันที่ 16 กุมภา 2
อธิษฐานจิตไปนำกันนะคะแม่ครู
โอ้ยท่านที่มันสิได้แขนแต่ผู้มาเหมือนนี้
เตรียมถุงไว้เด้อแม่เด้อสิได้แขนที่เราโปรยทานมื้อนี้
เออ
FC ผู้หนึงว่าคือได้เขียนๆเถอะซั่นว่า
แม่เตียงว่าสูเราบ่ได้เราว่าเราแฮงเอา
มีโปรยทานพร้อมพี่น้อง
กระตามาไง
เตรียมกังกะไว้แล้วติ
กะหันมาสามแม่ครูว่ามันสิบ่มาสามบ่ สามกะ เอาจับใส่เอาไปบอกเลยได้สาม
ครับกับ FC ทั้งวันทุกท่านก็ฟังเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ให้เป็นแนวทางนะคะบ่ให้งมง่ายแล้วก็ให้มี
ครับผม
สติปัญญานะคะ
ผู้ใดฝันดีก็โทรมาบอกได้เด้อ เออหาเห็นฝันว่านหยังก่อน
เออ
แม่ครู่ไปหยิบปิงปองได้ตัวใดครับว่า
<laughs> บ่เว้าก็ได้ โศก ฝันให้ดี
หยิบปิงปองได้520ของแม่ครู
520
ค่ะ520ที่ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็อาจารย์สมจิตหยิบได้43แล้วค่ะ
3
หยิบได้43แล้วบัดนี้ อธิษฐานเด้อแม่ฮันนี่แม่ครูว่าจังซี่ให้ได้สู้ได้ลาภได้สู้ได้มาได้เฮ็ดได้สร้างร่วมบุญกันไปเด้อคัน ดวงวิญญาณเพิ่นได้ยินก็ได้ คือจังมีแนวว่า19ว่าซั่นว่านั่นล่ะแต่ว่าแม่ครูก็เอาหนักอยู่19วัน
ครับผม
ค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไปแล้วค่ะ19หรือว่า16นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเลขของเจ้าของคำนวณก็ได้3กับ8หรือ3กับ8ค่ะบัดนี้ก็สิร่ำถวาย ค่ะท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับปู่อนันตะวอนปู่ขอหวยแล้วก็จะมาฟังผลงานเพลงใหม่
ครับผม
ของแม่ครูนะคะ
ครับซื้อเพลงว่างเดี๋ยวครับเพลงใหม่
ค่ะเพลงใหม่หนุ่มยาวสาวสั้น
ครับผม
หนุ่มยาวสาวสั้นแล้วก็ เฮือนน้อยนางเมินนะคะพร้อมกับน้ำตาหล่นบนที่นอนคู่ขวัญสืบตำนานนะคะรองคู่กับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะคะ บัดนี้ก็ร่ำถวายค่ะ เวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรน้ำเขา คล้องสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้นสัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนให้เหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ครองสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไทยเอิน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีนามว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคนองค์เท้าช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์คอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกดีให้ลูกหลานมั่งมีสถานทรัพย์สินเรื่องรา
เออใครเนี่ย ตะกี้เตรียมไว้ไปแม่
จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไทยแม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้าเอ๋ย อากาศวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดลบันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน บัดนี้ข้าที่ขอกราบก้ม องค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮานอกไทยไก่แม่ผู้ขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิ่งแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดโน เจ้า อากาศวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดล บันดาลอภินิพพานให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตราบชั่วชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน ค่ะเป็นลำถวาย ปู่เวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่วัดป่าบ้านมืดแห่งนี้ ซอยดลบันดาลให้ลูกให้หลาน ที่มีโอกาสได้ร่วมบุญ ศีลทานได้เฮ็ดได้สร้าง จนเฒ่าคุมื้อนี้ ขออำนวยอวยพรให้ FC ใจบุญสุผู้สุคนร่ำรวยสุผู้สุคนสาธุค่ะ ผ่านไปนะคะ บวงสรวงปู่เวสสุวรรณค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บัดนี้เป็นกลอนลำที่สองแล้วค่ะ ลำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชนะคะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คบบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอย ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง สิมาลำบอกแกงคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามดอกหง ขอให้องค์นาโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ถวายเอาโชคเอาชัยก่อนรับโชคมื้อนะครับวันที่
แปดเปิดบ่ลูก
6
แปดเปิดบ่ลูกแม่เดียว
กุมภา
โอ้คือได้งานแต่ว่าคือได้งาน
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหว่งลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีพาคนในพ่อนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ตาท่านตอนลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงนำคำเอาคำจาโอนอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ปู่ฟังเทิงก่อน โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีก็ให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาก็กราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมสมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนใต้ตำบาดาลขอให้ตาท่านก่อนลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบวานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทพไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอรำถวายให้ปู่ฟัง ค่ะเป็นการร่ำไหว้ ผู้อนันตนาคราชสโกธนาคราชผู้เราสายองค์ปู่พญานาค ซอยดลบันดาล ซอยให้ลูกหลานเบิกทรัพย์เงินทอง ได้สู่ผู้ทุกคนเด้อปู่เด้องวดสิมา ให้ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มานสู่ผู้ทุกคน ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างปู่นาโคนำกันนะคะงวดสิมานะ
สาธุสาธุ
ปู่นาโคฉายา997
สาธุ
แต่ว่าเราเว้าเด้ปู่เราว่าสิสร้างปู่นาโคต้องใส่กุญแจเบอร์19กุญแจเบอร์19ฉายา997คือกันกับปู่ตานะคะ เอาลองพินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาก่อนสิไปสิมา อย่าเฝ้าเว้าเอาวอดปู่ขอหวยก่อน <laughs> มันสิลืมมันสิบ่ได้เด้ คันบ่ว่าปู่ขอหวยเราบ่ให้
ทางคุณขออยู่พุ่น
เพิ่นท่านคุณก็ขอ